สวัสดีท่านด้วยเนี่ยผมยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Seven Two Channel นั่นเองนะผมและนี่นะฮะ Seven Two Channel ก็อยู่กับมังงะเรื่อง jujutsu kaisen หรือว่ามหาเวทย์ผนึกมารนะผมกับการวิเคราะห์และสรุปมังงะในตอนที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด กับมังงะที่มีชื่อตอนว่าโตเกียวโคโลนีเขตหนึ่ง part สิบเอ็ดเท้าความถึงมังงะในตอนก่อนมังงะในตอนก่อนเนี่ยก็ได้พบว่าการต่อสู้ของน้องเมย์กับเรกจี้นะฮะเป็นการต่อสู้แบบหนึ่งต่อหนึ่งและน้องเมย์เนี่ยจึงได้พยายามมากในการลากเรกจี้มาที่โรงยิมของโรงเรียนซึ่งทำหน้าที่เป็นลักษณะคล้ายกับ barrier แทนอาณาเขตที่ไม่สมบูรณ์ของเขานั่นเองและในตอนนี้เนี่ยหัวของน้องเมย์เนี่ยก็ได้แตกจนเลือดออกแล้วนะฮะตาม pattern เดิมเลยนะฮะถ้าเกิดน้องเมย์หัวไม่แตกเนี่ยจะไม่กางอาณาเขตและแล้วน้องเมย์เนี่ยก็ได้โต้กลับเรียวคิเทนไคคังโอไอเทหรือชื่อภาษาไทยเลยคือกางอาณาเขตส่วนเงามืดประสานเล็กจี้ที่เห็นเนี่ยก็ถึงกับตกใจเลยว่าไม่คิดว่าแกน่ะจะเป็นนักคุณไสยระดับนี้และจากนั้นเล็กจี้เนี่ยก็ใช้วิชาบางอย่างในการโต้กลับเอียโคซุสุระหรือชื่อแปลไทยเลยคือตะกร้าสารแห่งความว่างเปล่าซึ่งท่านี้เนี่ยคือท่าดั้งเดิมของวิชาเงารูปแบบใหม่ที่ได้มีการพัฒนาไปแล้วอย่างอาณาเขตแบบเรียบง่ายอย่างที่เราทราบกันนะว่าอาณาเขตแบบเรียบง่ายเนี่ยถูกใช้งานครั้งแรกนะฮะจากศึกของโตเกียวปะทะเกียวโตณฉากนั้นเองนะฮะนักเรียนคนแรกที่ได้มีการใช้งานท่านี้เนี่ยคือมิวะสาวกอาจารย์โกโจและผมมั่นใจว่าหลายคนเนี่ยต้องลืมไปแล้วนะฮะว่าวิชาเงารูปแบบใหม่เนี่ยอาณาเขตแบบเรียบง่ายเนี่ยมันทำอะไรได้บ้างคือวิชานี้เนี่ยจะเป็นเหมือนกับการกาง barrier เล็กๆนะฮะรอบตัวของผู้ใช้และไอ้ barrier ขนาดย่อมนี้เนี่ยจะทำหน้าที่ในการป้องกันจากผลของการกางอาณาเขตซึ่งที่ผมได้มีการกล่าวไปอ่ะคือวิชาเงารูปแบบใหม่แต่ว่านี้เนี่ยมันคือรูปแบบดั้งเดิมนะของวิชาเงารูปแบบใหม่และความสามารถของตะกร้าสารแห่งความว่างเปล่านั่นก็คือการกางอาณาเขตหรือว่าเรียวคิเทนไคเนี่ยที่ว่าเป็นการโจมตีแบบโดนแน่ๆนะการโจมตีพวกนั้นเนี่ยที่ว่าโจมตีโดนแน่เนี่ยจะมีการปรับให้กลายเป็นกลางเอาละนะฮะผมว่าหลายคนเนี่ยจะงงนะฮะอย่างเช่นทางฝั่งฮิงุรุมะในอาณาเขตเขาจะเป็นอาณาเขตรูปแบบเก่านั่นก็คืออาณาเขตแบบมีการใส่เงื่อนไขแต่ว่าน้องเมย์หรือว่าทางฝั่งโกโจเนี่ยจะเป็นอาณาเขตรูปแบบใหม่นั่นก็คือถ้าเกิดมีการกางอาณาเขตเนี่ยก็คือโจมตีโดนแน่ๆนะฮะไม่ว่าจะโจมตีหาเหวอะไรก็แล้วแต่นะโจมตีโดนแน่นอนแต่กลับกันนะถ้าเกิดมีการใช้งานอียาโคสุสุระในไอวิชานี้นะฮะหรือว่าไอตะกร้าแห่งความว่างเปล่าเนี่ยจะทำให้การโจมตีที่ว่าโดนแน่นอนเนี่ยกลับกลายเป็นการโจมตีที่ไม่ได้การันตีว่าโดนแน่นอนซึ่งเมื่อเลจี้ได้มีการใช้งานเลจี้เนี่ยก็ได้พูดมาเลยว่าก็ไม่เลวนี่ แต่แล้ววินาทีนั้นเล็กจี้เนี่ยก็ต้องตกใจเนื่องจากว่าชิกิยามิอย่างกามาทั้งสี่ตนเนี่ยแลบลิ้นมาแล้วก็ได้พันขาเล็กจี้เล็กจี้นะตอนนี้เนี่ยถึงก็เหวอเลยเพราะว่าเขาเนี่ยใช้วิชาอิยาโคสุสุระเนี่ยในการป้องกันการโจมตีที่ว่าโดนแน่แต่แล้วทำไมตัวเขานะตอนนี้เนี่ยยังถูกกามาพันขาได้อีกเขานะตอนนี้เนี่ยเกิดความสงสัยอะไรของมันวะและแล้วอาจารย์เนี่ยก็ได้บรรยายถึงการต่อสู้ของฮานามิโจโกะที่ได้ต่อสู้กับโกโจในการต่อสู้ครั้งนั้นเราก็จะพบว่าโกโจเนี่ยจะมีการใช้งานมุกเกนตลอดช่วงเวลาและใช่แล้วนะฮะโจโกะกับฮานามิเนี่ยมีการตอบโต้กลับด้วยวิชาเรียวอิคิเทนเอ็นหรือว่าการขยายอาณาเขตผมขอเสริมก่อนกันแล้วกันนะฮะเนื่องจากว่าสยามอินเตอร์เนี่ยแปลคำว่าเรียวอิคิเทนไคเนี่ยเป็นกลางอาณาเขตแต่คำว่าเรียวอิคิเทนเอ็นเนี่ยเป็นคำว่าขยายอาณาเขตดังนั้นแล้วเนี่ยผมจะบอกว่าถึงแม้ชื่อมันจะคล้ายกันเนี่ยแต่ความหมายต่างกันนะฮะดังนั้นแล้วเนี่ยอย่าจำสับสนเด็ดขาดเอาละกลับมาต่อนะฮะซึ่งวิชาขยายอาณาเขตหรือว่าเรียวอิคิเทนเอ็นเนี่ยมันเป็นวิชาที่ค่อนข้างจะทรงพลังมากการที่ได้มีการอัดพลังคุณไสยหรือว่าพลังอาคมไปด้วยเนี่ยการต่อยโดนทีเดียวนะอาจจะถึงกับตายเลยก็ว่าได้ แต่ว่าในการต่อสู้ครั้งนั้นที่ได้ต่อสู้กับอาจารย์โกโจเนี่ยอาจารย์โกโจเนี่ยมุกเกนค่อนข้างแข็งแกร่งมากฉะนั้นแล้วเนี่ยทั้งโจโกะและฮานามิเนี่ยจึงได้มีการบังคับการใช้งานการขยายอาณาเขตที่มันเหมาะสมและสมดุลกันเพื่อให้พลังนี้เนี่ยสามารถทำลายมุกเกนของอาจารย์โกโจได้ซึ่งไอ้พลังขยายอาณาเขตนี่แหละทำให้มุกเกนนั้นกลายเป็นกลางทำให้กลายเป็นกลางก็เหมือนกับว่าเป็นการต่อยและมุกเกนหายไปอะไรทำนองนั้นนะแต่พวกเขาเนี่ยก็ต้องมีการอัดพลังแห่งการขยายอาณาเขตเข้าไปในหมัดด้วยฉะนั้นแล้วเนี่ยจึงสามารถกล้าฟันธงได้ว่าการขยายอาณาเขตที่ได้มีการใส่ไปในการโจมตีเนี่ยมารุนแรงถึงขนาดที่ว่าสามารถฆ่าได้เลยทีเดียวและในตอนนี้เนี่ยวิชาตะกร้าสารในความว่างเปล่าเนี่ยมันก็ไม่ต่างกันเนื่องจากว่าในตอนนี้เนี่ยการโจมตีที่ว่าโดนแน่นอนเนี่ยควรกลายเป็นกลางในตอนนี้เองเล็กจี้เนี่ยถึงกับงงว่าทำไมมันโจมตีฉันโดนกันวะและอาจารย์เนี่ยก็ได้พูดต่อว่าไอ้เทคนิคตะกร้าสารในความว่างเปล่าเนี่ยไม่ใช่เทคนิค barrier ที่ใช้ในการต่อต้านกับพลังอาคมนะแต่มันคือพลังที่ทำให้การโจมตีที่ว่าโดนแน่ๆเนี่ยกลายเป็น nullify หรือคือกลายเป็นโมฆะนั่นแหละแต่ถึงแม้อย่างนั้นแล้วการที่ฟูชิงโกโร่กำลังใช้งานอยู่เนี่ยไม่ใช่อาณาเขตที่สมบูรณ์นะมันคืออาณาเขตไม่สมบูรณ์นะฮะแต่ว่าใช้โรงยิมในการปิดกั้นอาณาเขตเท่านั้นเองใจพูดให้ถูกเลยคือการโจมตีของเมงุมิเนี่ยไม่ใช่เป็นการโจมตีที่ว่าการันตีว่าโดนแน่เนื่องจากว่าอาณาเขตของเขาในตอนนี้เนี่ยเป็นอาณาเขตที่ยังไม่สมบูรณ์อยู่แต่ว่าตัวเขาในตอนนี้เนี่ยก็ได้มีการใช้งานส่วนเงาประสานมืดซึ่งแน่นอนนะฮะว่าวิชานี้เนี่ยจะเป็นการขยายความสามารถของเงาเขาและหนำซ้ำเนี่ยยังสามารถเพิ่มศักยภาพของเขาเนี่ยจนถึง หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็หมายถึงว่ามากกว่าหนึ่งเท่าตัวนะฮะปกติแล้วเนี่ยถ้าเกิดเพิ่ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็คือเพิ่มเท่าตัวเนาะแต่เนี่ยคือเพิ่ม หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมันก็มากกว่าหนึ่งเท่าตัวนั่นเองหรือจะพูดที่ถูกเลยก็คือที่เมงมิโจมตีโดนเนี่ยเป็นเพราะว่าเขาเนี่ยจัดการและบริหารการโจมตีเองไม่ได้เกี่ยวกับการกางอาณาเขตนั่นเองและเหมือนว่าการกางอาณาเขตที่ไม่สมบูรณ์เนี่ยจะทำให้เล็กจี้นั้นลดการลงแล้วเมื่อได้มีการสาธยายความยาวของน้องเมย์ไปเนี่ยน้องเมย์ก็ได้พูดออกมาว่าแล้วว่าแต่ว่าแกนะหยุดปากหมาแล้วอย่างนั้นเหรอเล็กจี้ในตอนนี้เนี่ยก็ได้พูดกลับมาไอเวนเอ้ยอย่าคิดว่าแกน่ะจะชนะแต่แล้วเมื่อสิ้นเสียงเล็กจี้น้องเมย์ในตอนนี้เนี่ยก็ได้ใช้วิชาในการสร้างร่างโคลนเนี่ยสร้างเงาเข้ามาอีกสองตนและจากนั้นน้องเมย์เนี่ยก็ลุมโจมตีนะฮะเป็นน้องเมย์สามคนในการเข้าโจมตีเล็กจี้ในตอนนี้เล็กจี้เนี่ยก็ถูกโจมตีอย่างสะบักสะบอมและเล็กจี้ที่กำลังถูกโจมตีอยู่เนี่ยเขาก็ได้เริ่มในการตอบโต้กลับนั่นก็คือการแปลงใบเสร็จสี่เล่มเนี่ยให้กลายเป็นมีดและจากนั้นเขาเนี่ยก็ควบคุมมีดในการตัดลิ้นของกามาที่ได้พันขาเขาอยู่ทำให้ในตอนนี้เล็กจี้เนี่ยเป็นอิสระแต่แล้ววินาทีนั้นเองน้องเมย์เนี่ยก็ได้โผล่มาตรงใต้เท้าของเล็กจี้น้องเมย์เนี่ยก็ได้จับขาเล็กจี้กำลังจะกะโยนฟาดซึ่งน้องเมย์อีกร่างหนึ่งเนี่ยก็ได้หยิบดาบแล้วนะฮะกะสับหัวของเล็กจี้ทีเดียวจบแต่ว่าเล็กจี้เนี่ยก็ไม่ใช่ขี้หมูขี้หมานะฮะเพราะว่าเขาเนี่ยก็สามารถเรียกดาบจากใบเสร็จได้ทันและเขาก็สามารถใช้ดาบนั้นเนี่ยเข้ารับการโจมตีของน้องเมย์ได้เหมือนว่าในตอนนี้การต่อสู้เนี่ยค่อนข้างดุเดือดมากขณะที่เล็กจี้เนี่ยสามารถตั้งรับการโจมตีได้น้องเมย์ร่างสามเนี่ยก็ได้พุ่งมาอัดศอกใส่หน้าเล็กจี้เล็กจี้ในตอนนี้บอกเลยว่าเลือดกบจมูกและแล้วเล็กจี้เนี่ยก็เริ่มคิดวิเคราะห์แยกแยะคอวยเล็กจี้ได้คิดว่าฉันเข้าใจแล้วเขามีร่างโคลนแล้วก็ชิกิยามิพวกนั้นน่ะเป็นการโจมตีกายภาพเขาได้มีการสร้างมันก่อนจะมีการโจมตีฉันซึ่งนั่นก็หมายถึงว่า barrier นี้เนี่ยไม่ได้การันตีว่าจะโจมตีโดนแน่นอนเจ้าหมอนี่นะจัดสรรการโจมตีเองการกางอาณาเขตของมันนะเป็นการเพิ่มตัวเลือกของวิชาอาคมในอาณาเขตมันนะยังไม่น่าเหลือเชื่อซึ่งนั่นก็หมายถึงว่ากรณีแย่ที่สุดของมันนะนั่นก็คือในกรณีที่เจ้าหมอนั่นนะอัญเชิญชิกิยามิบันโชออกมาและบันโชนะยิงน้ำใส่ฉันที่นี่ซึ่งถ้าเกิดเป็นอย่างนั้นก็หมายถึงว่าใบเสร็จบนร่างกายฉันนะหมึกละลายแน่เพราะฉะนั้นสิ่งนั้นนะคือกรณีที่แย่ที่สุดและถ้าเกิดเป็นอย่างนั้นแล้วก็ฉันก็จะแพ้และเล็กจี้เนี่ยก็ได้พูดออกมา แต่ว่าตัวฉันนะจะไม่ปล่อยให้มันเกิดขึ้นกับฉันเด็ดขาดเมื่อเล็กจี้พูดจบเล็กจี้เนี่ยก็ได้โปรยใบเสร็จในตอนนั้นเองน้องเมย์เนี่ยก็เริ่มแหงนในหัวแล้วน้องเมย์ได้คิดว่าขณะที่น้องเมย์เนี่ยเริ่มคิดว่าสถานการณ์เริ่มไม่ดีแล้วน้องเมย์เนี่ยก็ได้พูดออกมาว่านูเอะซึ่งนั่นเป็นการเรียกชิกิยามิอย่างนูเอะมานั่นเองนูเอะเนี่ยก็ได้พุ่งมาจากเงากำลังจะไปจิกใบเสร็จของเล็กจี้แต่ว่าเล็กจี้เนี่ยก็ได้พูดมาว่าช้าไปแล้วใบเสร็จพวกนั้นเนี่ยกลายเป็นรถสามคันและจากนั้นรถพวกนั้นนะฮะก็ได้จมอยู่ในเงาของน้องเมย์และเล็กจี้เนี่ยก็ได้พูดต่อว่าฉันรู้แล้วนะฉันน่ะเสริมพลังอาคมไว้ที่เท้าฉันตัวฉันน่ะจึงไม่โดนดูดไงล่ะพูดอีกครั้งหนึ่งก็คือที่นี่นะคืออาณาเขตของนายหรือก็คือมันคือเงาของนายและจะพูดได้ถูกเลยก็คือมันใช้ในการกักเก็บของเหมือนทุกอย่างนะสะดวกสบายแต่แล้วฉันน่ะก็เริ่มเอะใจนายหยิบอาวุธมาแต่ละอย่างน่ะมีขนาดเบาแล้วก็เล็กมากดังนั้นแล้วฉันก็เลยคิดว่าภาระในการแบกรับของนายเนี่ยมันขึ้นอยู่กับสิ่งที่นายกำลังถืออยู่เหมือนว่านายน่ะจะมีพื้นที่ในการจัดเก็บของได้อย่างจำกัดนายต้องแบกรับน้ำหนักของวัตถุสิ่งนั้นด้วยใช่ไหมล่ะเพราะว่าที่นี่เนี่ยคือเงาของนายเองนี่นะและเพราะเป็นอย่างนั้นฉันจึงใช้เงื่อนไขเดียวในการโจมตีกลับนั่นก็คือการเล่นรถออกมาสามคันซึ่งมีน้ำหนักประมาณ สองจุดสี่ ตันทำให้ในตอนนี้ตัวนายเนี่ยกำลังหนักอึ้งอยู่เหมือนว่านายในตอนนี้เนี่ยจะไม่สามารถใช้ร่างโคลนได้แล้วถูกไหมล่ะแต่เหมือนว่านายนะจะสามารถใช้งานชิกิยามิได้อยู่เพราะสัตว์อัญเชิญพวกนั้นน่ะไม่หนักเหมือนกับนายเพราะฉะนั้นคำตอบก็ง่ายมากฉันในตอนนี้เนี่ยจะระวังเท้าของฉันไว้ก็แล้วกันเพื่อเจ้ากามานั่นจะมาพันขาฉันและฉันจะขอเรียกของเพื่อเพิ่มน้ำหนักจนกว่านายนะจะถูกบดขยี้ไปด้วยตัวของนายเองก็แล้วกันนะแต่แล้ววินาทีนั้นน้องเมย์เนี่ยก็ได้พูดกลับมา เหมือนว่านายนะจะลืมไปอย่างหนึ่งถึงแม้อาณาเขตนี้นะจะไม่สมบูรณ์แต่มันก็เป็นอาณาเขตของฉันและก็มีพื้นที่เงานะตรงหัวแกด้วยเช่นกันเมื่อสิ้นเสียงน้องเมย์น้องเมย์เนี่ยก็ได้เสกบัญโชออกมาบันโชและจากนั้นบันโชเนี่ยก็ได้ตกมาจากที่สูงบันโชในตอนนี้เนี่ยกำลังทับร่างของเล็กจี้อยู่เล็กจี้ในตอนนี้เนี่ยถึงกับทำหน้าเคร่งเครียดและน้องเมย์เนี่ยก็ได้พูดกลับมาว่างั้นคราวนี้มาวัดกันว่าฉันกับแกนะใครจะถูกขยี้ก่อนเล็กจี้และแล้วมังงะเรื่องมหาเวทผนึกมารตอนที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดก็ได้จบลงไปผมคาดว่าในตอนนี้เนี่ยผมอธิบายตลอดทั้งมังงะนะฮะดังนั้นแล้วเนี่ยมาตอนท้ายคงไม่น่ามีใครสับสนเรื่องของพลังนะผมดังนั้นแล้วเนี่ยผมจะไม่ขอพูดถึงพลังในช่วงท้ายคลิปก็แล้วกันนะฮะจะมาขอพูดถึงการต่อสู้ในครั้งนี้นะฮะเป็นการต่อสู้เพื่อรับแรงและว่าใครสามารถรับน้ำหนักได้มากกว่ากันเพราะว่าช้างเนี่ยก็น้ำหนักไม่ใช่น้อยนะฮะแต่ว่ารถสามคันเนี่ยก็ไม่น้อยด้วยเช่นกันซึ่งถ้าเกิดให้ผมเปรียบเทียบนะปกติแล้วรถสามคันเนี่ยหนักประมาณ สองจุดสี่ ตันถูกไหมแต่ว่าช้างหนึ่งตัวเนี่ยหนักประมาณ สามถึงห้า ตันดังนั้นแล้วในตอนนี้เนี่ยน้องเมย์กับเล็กจี้เนี่ยแบกน้ำหนักพอๆกันในศึกการต่อสู้ครั้งนี้เนี่ยช่วงแรกน้องเมย์บอกว่ากูโคตรได้เปรียบตอนหลังมาเล็กจี้หัวหมอจัดนะฮะเริ่มมองเห็นจุดอ่อนแม่งเสกของใส่เงาน้องเมย์ซะเลยพอเป็นอย่างนี้ปุ๊บยิ่งของในเงาของน้องเมย์เนี่ยหนักมากเท่าไหร่น้องเมย์ในตอนนี้เนี่ยก็หนักเพิ่มมากขึ้นตอนแรกก็คิดว่าน้องเมย์เนี่ยจะซัดเดี่ยวนะฮะจนเล็กจี้เนี่ยเรียบร้อยแต่เหมือนเล็กจี้เนี่ยจะไม่โง่นะฮะมังงะในเรื่องนี้บอกเลยว่าแทบไม่มีตัวละครไหนเนี่ยโง่เลยเนี่ยผมเล็กจี้ก็ฉลาดน้องเมย์ก็ฉลาดเห็นยูจิเนี่ยแหละฮะจะมีบางทีเนี่ยค่อนข้างโง่ไปนิดนึง อาจจะแลขัดใจคนอ่านเนี่ยผมและมังงะตอนต่อไปนะฮะยังคงอยู่กับการต่อสู้ของเรจจี้กับน้องเมย์นะฮะว่าแต่ว่าตลกตัวอับอย่างทาคาบะเราเนี่ยหายไปไหนแล้วนะเมื่อจบการต่อสู้คู่นี้ต้องรอดูนะฮะว่าอาจารย์เนี่ยจะให้มีการเห็นความสามารถของทาคาบะหรือเปล่าหรือถ้าเกิดไม่มีเลยเนี่ยจะตัดว่าทาคาบะชนะเลยก็ว่าได้เพราะถ้าเกิดดูจากทางฝั่งของทาคาบะแล้วทาคาบะเนี่ยค่อนข้างได้เปรียบในการต่อสู้งั้นคลิปนี้ขอลาไปก่อนแล้วนะครับใครชอบกดไลค์ใช่กดแชร์หรือถ้าเกิดตรงไหนเนี่ยไม่เข้าใจก็คอมเมนต์มานะฮะเดี๋ยวคงมีคนตอบซึ่งผมก็ไม่ค่อยตอบหรอกนะครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับ